กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือ TMC ในตอนของ Wonder Woman New 52 episode ที่ 4 ครับณดินแดนดาฟูที่ซึ่งเป็นพื้นที่สงครามกลางเมืองในประเทศซูดาน ชายลึกลับที่ปรากฏตัวขึ้นเมื่อตอนเริ่มเรื่องได้เดินทางมายังที่นี่ เพื่อพบกับพี่ชายของเขา ชายลึกลับอ้างว่าเขามาเพราะความเป็นห่วงวอพี่ชายของเขาทว่าชายแก่คนนั้นกลับไม่เชื่อ ข้อสังเกตก็คือชื่อของชายคนนี้ก็คือวอที่แปลว่าสงครามครับทว่าถึงตอนนี้ผมชักสงสัยว่าทั้งคู่เป็นลูกของซุสหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยๆอ่านกันไปนะครับ ว่ากันว่าโลกที่ไร้สงครามนั้นเป็นความคิดที่เป็นอุดมคติทว่าโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นคงเป็นไปได้ยากโคตรๆเลยครับสองพี่น้องชนแก้วและกล่าวอ้างถึงบทบาทของเขาและน้องชายว่า พวกเขาก็ทำเพียงเพื่อให้โลกนั้นหมุนไปเรื่อยๆอย่างควบคุมไม่ได้ก็เท่านั้นเอง เอาละครับฉากตัดมาที่ลอนดอนอีกครั้งหนึ่งไดอาน่าที่ตอนนี้ออกจากเกาะสวรรค์มาแล้ว เธอกำลังปล่อยตัวเองไปกับบทเพลงร็อกภายในผับแห่งหนึ่งทว่าเธอนั้นก็ไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าทั้งเฮอร์มิสโซล่าแล้วก็อีริสก็ติดตามมาด้วย ไดอาน่าที่กำลังเคลิบเคลิ้มกับเสียงเพลงในขณะที่เฮอร์มิสก็กังวลกับสิ่งที่เธอกำลังทำมันเหมือนกับว่าทั้งๆที่เพิ่งเจอเรื่องร้ายๆมา แต่กลับมาหาความสุขแบบนี้มันดูไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลเอาซะเลย ในทางกลับกันโซล่าที่ดูจะเข้าใจความรู้สึกของไดอาน่าว่าจริงๆแล้วเธอนั้นไม่ได้รู้สึกอะไรมากไปกว่าการต้องการแชร์ความรู้สึกที่เป็นเหมือนๆกันกับคนในผับแห่งนี้นั่นก็คือเสียงดนตรี เธอก็แค่อยากรู้สึกถึงการได้แบ่งปันอารมณ์ที่เหมือนกันออกไปก็แค่นั้น ในมุมของอีริสก็ดูเหมือนจะ enjoy ปาร์ตี้เอาซะมากๆ เธอดื่มแล้วดื่มอีกแล้วก็พยายามจะญาติดีกับไดอาน่าในฐานะพี่น้องร่วมบิดา ยังไงก็ตามในขณะนั้นสายฟ้าฟาดได้พุ่งตรงลงมายังพาราไดซ์ไอซ์แลนด์กับการปรากฏตัวของคนที่คุณก็รู้ว่าใครครับ เพราะว่าเธอได้เห็นจากภาพนิมิตตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ราชินีฮิปโปลิต้ารู้ดีว่าเธอไม่อาจหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าในครั้งนี้ได้อีกต่อไป เธอออกคำสั่งไม่ให้ทหารอเมซอนทั้งหมดจับดาบ เพราะมันจะเป็นการดีที่สุดที่เธอจะไปเผชิญหน้ากับเฮราตามลำพัง ภาพได้ตัดกลับมาที่ลอนดอนอีกครั้งหนึ่ง อีริสได้เปิดเผยเจตนาที่แท้จริงของเธอว่า สิ่งที่เธอได้ทำลงไปก็แค่เปิดเผยความจริงของชาติกำเนิดของไดอาน่า ทว่าสุดท้ายมันก็ทำให้ไดอาน่าแยกตัวออกมาจากฮิปโปลิต้า และสิ่งที่เธอได้ทำลงไปก็เพื่อเฮรา เพราะตอนนี้มันก็อาจจะสายไปซะแล้วที่จะย้อนกลับไปที่นั่นให้ทัน ไดอาน่าพอได้ยินเข้าก็ทำร้ายอีริสทันที เพราะสิ่งที่อีริสทำมันทำให้เธอต้องแยกออกมาจากครอบครัว ทว่าเจตจำนงของอีริสมันก็เดายากครับ เพราะว่าการแยกไดอาน่าออกมา ถึงแม้จะเป็นภัยต่อชาวอเมซอนก็จริง ที่เธอไม่ได้อยู่สู้เคียงข้างกับพี่น้องของเธอ ทว่าในฐานะพี่น้องผู้เป็นบุตรสาวของซุสแล้ว การกระทำเช่นนี้ของอีริสก็เป็นการปกป้องไดอาน่าด้วยเช่นกัน ทั้งสองแยกทางกันทันทีและอีริสถึงแม้จะโมโห แต่เธอก็จากไปและเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ซึ่งอาจจะหมายถึงว่าเธอคงจะไม่ปกป้องไดอาน่าอีกแล้วก็ได้ การเผชิญหน้าระหว่างมเหสีของซุสและราชินีแห่งอเมซอน ทั้งคู่ต่างอ้างเหตุผลของตัวเอง ฮิปโปลิตาที่ต้องการปกป้องลูก ส่วนเฮราที่คิดว่านั่นเป็นลูกของสามีของเธอ และทำไมในฐานะสตรีด้วยกัน ทำไมฮิปโปลิตาจึงทำกับเธอเช่นนี้ เฮรานั้นไม่อาจเข้าใจความรู้สึกและสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างซุสและฮิปโปลิตาได้ ทว่าในระหว่างพูดคุยกัน ทหารอเมซอนก็กรีธาทัพเข้ามาล้อมเฮราไว้เพื่อปกป้องราชินี พวกเธอขัดคำสั่งของฮิปโปลิตาก็ด้วยความรักและภักดี ทว่าราชินีแห่งอเมซอนตอนนี้ใจสลายแล้วตั้งแต่ที่เธอได้สูญเสียไดอาน่าไป เธอคุกเข่ายอมรับความผิดพลาดที่ได้ทำลงไปต่อเฮราในฐานะผู้หญิงด้วยกัน พร้อมกับส่งอาวุธของเธอให้กับเฮรา เฮราเห็นโอกาสที่จะได้ล้างแค้น เธอได้ยกอาวุธขึ้นมาทว่าทันใดนั้น สายฟ้าได้เปล่งแสงอีกครั้งเสมือนเป็นตัวแทนแห่งซุสเข้ามายับยั้งทุกอย่าง เธอลดอาวุธลงแล้วเข้าไปสวมกอดฮิปโปลิต้าเอาไว้ ในขณะเดียวกันไดอาน่าและโซล่ากลับมายังที่พัก ทั้งสองแชร์ความรู้สึกต่อกัน โดยไดอาน่าได้บอกความรู้สึกของเธอที่เคยเป็นดิน ต้นกำเนิดของเธอที่มาจากดิน ทำให้เธอไม่เหมือนคนอื่น ฉะนั้นเธอเลยออกจากเกาะเพื่อค้นหาความจริง ทว่าเมื่อล่าสุดที่ได้รู้ความจริงมันก็ทำให้เธอนั้นสับสน ในทางกลับกันโซล่าก็เล่าเรื่องครอบครัวของเธอให้ไดอาน่าฟัง ทั้งเหตุที่พ่อตัวเองติดคุกและแม่ที่ตายจากไป ฉะนั้นบ้านของโซล่าในตอนนี้ก็เป็นแค่คำลอยๆเท่านั้นคำพูดนี้ทำให้ไดอาน่านั้นเริ่มคิดได้ครับ เธอกลับมาสวมชุด Wonder Woman อีกครั้ง แล้วตัดสินใจกลับไปหาเฮอร์มิส เพื่อเดินทางกลับไปยัง Paradise Island พลังของเฮอร์มิสได้นำทางให้เธอกลับมาได้ในที่สุด ทว่าตอนนี้เมืองนั้นกลับไร้ผู้คน และเธอได้ยินเสียงแปลกประหลาดบางอย่างคล้ายๆกับเสียงของอสรพิษ ไดอาน่าค่อยๆเดินตามหาต้นทางของเสียง สิ่งที่เธอได้เห็นคือเศษซากอาวุธที่วางเกลื่อนกลาด และงูจำนวนมากมายเลื้อยกันให้ยั้วเยี้ยไปหมดภาพที่ไดอาน่าได้เห็นทำให้เธอหลุดปากพูดออกมาว่า เธอขอโทษที่พูดแบบนั้นออกไปกับท่านแม่ ขอโทษที่ทำให้ท่านแม่ต้องเสียใจ เธอคือสายเลือดโดยแท้จริงของฮิปโปลิต้า ทว่าเธอไม่ควรจากไปแบบนั้น เธอควรจะอยู่ด้วย เธอควรจะอยู่ที่นี่และตอนนี้เธอกลับมาแล้ว ทว่ามันก็สายไปแล้ว ราชินีฮิปโปลิต้าได้กลายเป็นหินและดูเหมือนงูที่เลื้อยอยู่เต็มไปหมดก็อาจจะเป็นพี่น้องชาวเผ่าอเมซอนนั่นเองเอาละครับฉากจะตัดกลับมาที่สองพี่น้องอีกครั้ง เขากำลังพูดถึงสงครามครั้งใหม่ที่บิดาของทั้งสองได้วางแผนเอาไว้ ชายลึกลับได้บอกเล่าคำทำนายที่เขาได้มาจากการสังเวยหญิงสาว3คนว่า บิดาของพวกเขานั้นหายตัวไป และดูเหมือนเขายังไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นด้วย ทว่าวอก็ได้ทำให้รู้ว่าชายลึกลับคนนี้ก็คืออพอลโล อพอลโลมาหาวอครั้งนี้เพราะคำทำนายที่บอกว่าพ่อของเขาต้องการให้ลูกเข่นฆ่ากันเอง และมันจะนำไปสู่สงครามครั้งใหม่เขามาก็เพื่อขอให้วอเป็นพันธมิตรกับเขา ยังไงก็ตามวอก็ไม่ได้ตอบรับอย่างชัดเจน เขาเดินจากไปพร้อมกับบอกว่าโลกนี้นั้นขึ้นอยู่ในมือมนุษย์ต่างหาก นั่นก็เพราะว่าโลกนั้นถูกปกครองด้วยสงคราม และมันไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เอาละครับเรื่องราวของ Wonder Woman episode ที่ 4 ก็คงจะจบไว้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ติดตาม Wonder Woman ได้นะครับถ้าทำทันก็จะมีลงทุกวันแน่นอนครับเอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ